แจ็คกี้ครับ ไม่รู้ว่าโรคหรือเปล่าครับ นอน่าจะไม่นะ แต่ ช่วยช่วยดูหน่อยได้ไหมครับ ช่วยดูหน่อยครับ หมอแจ็คกี้ครับ อ่านี่ไม่เกี่ยวนะ ผมให้ดูในแชทครับ เนี่ยสองคนเนี่ย มาริฟอร์ดกับโจสลัดเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็น ไอ้โรคหรือเปล่าครับหมอแจ็คกี้ ไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าครับ แต่ ดูให้หน่อยนะครับ อันอันนี้ผมไม่รู้ครับ เดี๋ยว เอี้ย โปบันนี่ โอ้ยเหี้ยโป กูไปแซมเลย โอ้เจอโปวันนี้ โอ้จะมาสอบถามเฉยๆว่าคนนี้ป่วยหรือเปล่าก็มาเจอโปเลยโอ้ดวงดีอะไรอย่างนี้นี่ ดวงดีอย่างนี้ ดวงดีตรงนี้เจอโปด้วยนี่ ว้าวโคตรดวงดีเลย โอ้ โอ้นี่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  นี่หมอแจ็คกี้ครับ อ่าฝากรายงานในตัวนี้ด้วยนะครับ มันมันโป แล้วก็ฝากไอ้สองคนในแชทด้วยนะครับ หมอแจ็ค คนไหนวะ นี่มึงมีคนสองคนเลยเหี้ย นี่ไหนวะ อ่าฮะ น่าจะใช่นะ report ไปเลย report แม่งไปเลย ครับผม แต่ อ่าแต่ก็ฝากฝาก ฝากด้วยนะ ทั้ง สองคนนี้ว่าไม่รู้เป็นหรือเปล่า อ่าคนที่เป็นโจรสลัดผมเห็นเขาพูดเขาพิมพ์ว่า กุ๊กกุ๊กกุ๊กเนี่ย อ่า น่าจะหมายถึงเขาน่าจะพูด เดี๋ยวโอ้โห นี่นี่ หมอแจ็คกี้ฝากด้วยครับหมอแจ็คหมอแจ็คหมอแจ็ค เนี่ยเจ็ดล้านตรงนี้กับ สองจุดสี่ล้านครับหมอแจ็ค หมอแจ็คกี้ฝากด้วยนะครับหมอแจ็คกี้แล้วก็ ฝากรายงานคนนี้ด้วยนะครับ อ่าหมอแจ็ค ฝากด้วยครับไปแล้วครับ